ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ วิสัยทัศน์ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ เป็นองค์กรที่มีผลงานเชิงประจักษ์ก่อประโยชน์ต่อการสาธารณสุข บริหารงานโดยผู้อำนวยการ นางจินตนา ว่องวิไลรัตน์ มีระบบบริหารคุณภาพองค์กร ผ่านการรับรองตามมาตรฐานสากล ISO 9001 ISO 15189 ISO 15190 และ ISO IEC 17025 เป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านการวินิจฉัยสุขภาพแม่และเด็ก ให้บริการตรวจคัดกรองกลุ่มอาการดาวน์ในทารกก่อนคลอดทั่วประเทศ ตามนโยบายสำคัญของกระทรวงสาธารณสุข บริหารจัดการตัวอย่างด้วยระบบโลจิสติกส์ และรายงานผลตรวจวิเคราะห์ด้วยระบบ Digital Online Report ให้บริการตรวจวิเคราะห์ในฐานะห้องปฏิบัติการอ้างอิง ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ อาหาร ยา สมุนไพร เครื่องสำอาง รังสีและเครื่องมือแพทย์ สารเสพติดในปัสสาวะ ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด ตรวจวิเคราะห์โรคติดเชื้อและโรคไม่ติดเชื้อ ธาลัสซีเมีย หัด หัดเยอรมัน ไวรัสซิก้า ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดนก ยีนแพ้ยา พัฒนาเครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และรังสีวินิจฉัยโรงพยาบาลให้มีคุณภาพมาตรฐาน อบรมถ่ายทอดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ พัฒนาศักยภาพอสม.วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ให้สามารถเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพอันตรายในชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ OTOP SME ด้านผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและอาหาร ผลลัพธ์การดำเนินงาน มุ่งเน้นให้ประชาชนและผู้ประกอบการเกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป